เอ้ยโย่ what's up สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่ผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นโปเกมอนตัวนี้เลยครับ Inteleon หรือว่า Inteleon นั่นเองนะครับผม โดยสายที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นสายการยิง sniper นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวนี้เบื้องต้นกันก่อนนะครับ ส่วนความสามารถหรือว่า skill ต่างๆของตัวนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปแยกออกไว้แล้วนะครับผมสามารถย้อนหลังไปดูได้เลยนะ การโจมตีปกติครั้งที่ 3 จะแรงขึ้นแล้วก็เพิ่มอัตราการติด critical ด้วยนะครับผม ส่วน passive หรือ skill ติดตัวก็จะเป็น sniper อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูแบบติด critical เนี่ย critical มันจะแรงกว่าปกตินั่นเอง ซึ่งหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าตัวอื่นมันยิงติด critical 400 ตัว Inteleon ตัวนี้นะครับมันก็จะยิง critical ติด 430 อะไรประมาณนี้นะครับผม อัตราการติด cri มันจะแรงกว่าปกตินั่นเองนะ เมื่ออยู่ใกล้กำแพงเราจะทำการพรางตัวทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถล็อกเป้าหมายเราได้นั่นเอง แต่ว่ามันยังเห็นเป็นเงาลางๆอยู่นะครับ ขณะที่เราพรางตัวนะ เราก็จะได้รับจุด critical ใต้หลอดเลือดของเราขึ้นมานะ จุดอันนี้ก็สามารถสะสมได้ทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะ เมื่อเราได้จุด cri แล้วการโจมตีปกติหรือการใช้ move ต่างๆ มันจะเป็นการ cri แบบ 100% นั่นเองนะครับ โจมตีปกติ 1 จุดก็ 1 ครั้ง การใช้ move 1 ครั้งก็เท่ากับหักลบไป 1 จุดนั่นเองนะครับผม ส่วน moveset ของสาย sniper นะ move แรกก็จะมีชื่อว่า Fell Stinger อันนี้นะครับ เราจะยิงเหล็กไปทางทิศทางที่เลือกสร้าง damage แก่เป้าหมาย หากยิงโดนกำแพงจะเป็นการดึงตัวเองเข้าหากำแพงและลด cooldown move นี้ลง หากยิงโดนโปเกมอนเป้าหมายหรือกำแพงเราจะได้รับจุด cri เพิ่มด้วยนะครับ หลักๆ การใช้งานท่านี้นะมันไม่ได้มีไว้สำหรับโจมตีใส่ศัตรูหรือว่าเป้าหมายของเรา เพราะว่าการโจมตีเนี่ยมันจะสร้าง damage ที่เบามากๆนะครับ มันจะเหมาะกับการที่เราใช้ move อันนี้เนี่ยยิงเหล็กไปใส่กำแพงแล้วก็ดึงตัวเราเข้าไปหากำแพง เราจะพรางตัวได้ไวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้รับจุด critical นั่นเองนะครับผมก็จัดว่าเป็น move ที่ใช้ในการเอาตัวรอดของเราละกันนะครับถ้าเกิดว่าใช้เสริม damage เนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ว่ามันก็สร้าง damage ได้แต่ว่า damage มันก็เบานะครับผมต่อไปก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะปรับ damage ของ move นี้ให้แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะส่วนอีก move หนึ่งก็จะมีชื่อว่า Snipe Shot อันนี้นั่นเองนะครับที่เราสามารถเล็งแล้วก็ยิงศัตรูเป็น sniper ได้นั่นเองนะครับเราจะทำการเล็งและยิงกระสุนน้ำไปในทิศทางที่เลือกสร้าง damage แก่โปเกมอนเป้าหมายโดยไม่สนค่า SP Defense บางส่วนนะครับหากเป้าหมายที่โดนยิงอยู่ไกลก็จะโดน damage ที่แรงมากยิ่งขึ้น move นี้มีโอกาสติด cri ได้ สามารถเก็บกระสุนที่ใช้ยิงได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 3 นัดด้วยกัน ส่วน item สายนี้ผมก็จะเน้นเป็นพวกที่บวก SP ATK เป็นหลักเลยนะ จะทำให้การใช้ move ต่างๆของเราแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็มีช้อน SP ATK อันนี้นะครับ แล้วก็แว่นอันสีดำแล้วก็แว่นสีเหลืองแดงอันนี้นะครับ ส่วนเหรียญผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยจัดเป็นเหรียญสีเขียวเลยนะครับ ให้ครบ 6 เหรียญเนี่ยมันจะบวกโบนัส SP ATK ให้เราอีก 4%นะครับผม หรือใครจะจัดเป็นเซตอื่นก็ได้ เซตที่มี critical นะครับ แล้วก็พวก item เนี่ยจะจัดเป็นเซต cri ก็ได้นะ นี้ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับผมแล้วแต่ความชอบความถนัดของแต่ละคน Battle Item ผมก็เลือกเป็น Eject ไปนะครับเราก็จะเลือกเป็น Eject ทั้ง2สายเลยนะโอเคเกมนี้ก็น่าจะเป็นบอทอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าผู้เล่นที่เป็นคนเนี่ยเขาน่าจะเลือกโปเกมอนตัวใหม่มาเล่นกันนะครับอ่ะเราก็ไปยืนเลนล่างตามที่เขาแนะนำเอาไว้นะครับผมไปครับเราก็ไปเลนล่างมา อัพWater Gun มาก่อนนะครับผม Water Gun เป็น move ที่สร้าง damage หลักให้กับเราในช่วงเริ่มต้นนะครับ เฮ้ยอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งแมมมอสแมมมอส อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ถอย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  คอยยิงห่างๆอย่างห่วง อุ้ยพ่นน้ำไม่โดน จัดการมันพวกแอปโซ มาแล้วมาแล้ว ปื๊ดเกือบไปนะฮะ แอปโซไปไหนแล้ววะ เอ้า งงแอปโซกำลังงง เอาจัดมันดิจัดมันดิ จัดมันดิ <laughs> จัดมันดิ โอเคได้เราหมดได้เราหมดวะ เซราร่าวะเซราร่าวะหนีคลิไป เฮ้ย ไปไหนแล้วแมมมอสแมมมอส ปื๊ดเรียบร้อยครับผมติด critical นะอัพมาเลยครับ Fell Stinger จุด critical มันจะอยู่ใต้หลอดเลือดของเรานะครับตอนนี้เป็นสีเทาก็คือเรายังไม่ได้จุดคริมานะเราต้องไปแอบอยู่ใกล้ๆกำแพงเนี้ยให้เราหายตัวนะครับจุดคริมันก็จะมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ สะสมได้สูงสุด3จุด เราก็จะยิงแรงแบบเมื่อกี้นั่นเองนะครับเรามาดู damage move แรกกันดีกว่านะฮะถ้าผมยิงใส่ เตลาไป เห็นไหมครับลดไปนิดเดียวนะครับ ลดไปนิดเดียวจริงๆ อู้มาอีกแล้วว่ะ มาอีกแล้ว ยิงใส่แมมมอสดูดิ โอ้ไม่โดนอีกโอ้โหระยะโจมตีแคบด้วยครับผม ไม่ค่อยเหมาะกับการใช้โจมตีสักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราใช้ใส่กำแพงดูสินี่จุดคริมาโอ้โหพ่นน้ำไม่โดนอีก <laughs> จัดมัน จัดมัน อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน หายตัวหายตัว โอ้ยหายตัวช้ามากครับผม จุดคริมาแล้ว หายตัว เร็ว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  โอ้ยไม่ ยิงมอนไปก่อนครับเลือดมันเหลือนิดเดียวนะ จุดคริมาแล้วจุดคริมาแล้ว ปึ๊บเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราใช้ Fell Stinger ใส่กำแพงเนี่ยเราจะหายตัวไวมากๆเลยนะคอยดูกันนะครับทุกคน เนี่ยมันต้องอย่าให้มอนโจมตีก่อนนะ ปึ๊บนี่ครับเห็นไหมเวลาเรายิงไปปั๊บเนี่ยมันก็จะชาร์จเกจให้เลยแล้วก็เราก็จะหายตัวได้เลยนั่นเองนะครับ นี่ติดคริด้วยเห็นไหมเป็นไงล่ะ Snipe Shot มาแล้วครับผม ไปหายตัวแล้วก็ชาร์จจากนั้นก็ยิงครับผมประมาณนี้เลย การที่เราชาร์จเนี่ยมันจะมีแสงเลเซอร์สีฟ้านะครับ เราต้องระวังตรงนี้ด้วยนะศัตรูถ้าเกิดว่าเขาเห็นแสงเลเซอร์ เขาก็จะสามารถหลบ move ของเราได้นั่นเองนะครับ แสงเลเซอร์เนี่ยทั้งเราเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามจะเห็นหมดเลยนะครับ ไปดังก่อน ไหนมันอยู่ไหน อ้าวห่วงแตกแล้วเหรอใครไปดังวะ เนี่ยสมมุติเรายืนแบบนี้นะฮะแล้วเราไปที่กำแพงเนี่ยมันจะหายตัวช้านะ สมมุติถ้าเราโจมตีอยู่อะ ถ้าเราโจมตีมอนอยู่อะแบบนี้นะฮะ เนี่ยกว่าจะหายตัวมันต้องรอ delay แป๊บหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวถ้ามอนมันเกิดตรงนี้นะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอให้นกเกิด หรือไม่ก็ผมโจมตีตัวนี้ก็ได้ โจมตีไปปั๊บ แล้วเรายิงอันนี้ไปนะครับมันจะหายตัวไวแบบนี้เลยนะครับ ปิ้วโอ้โหไม่โดนว่ะ อ้าวเข้ามาหากระสุนชัดๆเลยเนี่ย อ้าวจัดไปดิพวกโอ้ยตัวอะไรเข้ามาอีก กบอะครับกบอะครับ อุ้ยอุ้ยถอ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 ยโอ้ my gosh สายนี้ค่อนข้างที่จะผิวน้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าโดนเข้าประชิดตัวแบบนี้นะก็จะตายง่ายนิดนึงนะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งเนี่ยความพลิ้วมันจะมากกว่าสายนี้นะครับ สายนี้คือจะเน้น support คอยสร้าง damage ให้กับฝ่ายเรานั่นเองนะฮะ เป็น sniper หนึ่งตัวดีๆนั่นเองนะต้องเน้นส่องระยะไกลนะครับผม เราได้ข้างล่างว่ะ อ้าวเข้ามาแบบนี้ดูดิดูดิครับ damage อย่างแรงคลิไปคลิไปอีกดอกครับผมเรียบร้อยสุดจัดประหลัดบอก มาหลบก่อน ยิงกบไม่โดนใช้อยู่ไหนไปแล้วครับ ยิงกบไปอีก อุ้ย ไอ้นี่มันกันไว้อะ ติดขี้รัวติดขี้รัวโอเค โอ้โหยิงยากด้วยนะครับยิงยากด้วย sniper เนี่ยไม่อยากจะบอก <laughs> แมมมอสนะครับ คลิกไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อย sniper เนี่ยมันชาร์จแล้วก็มันยิงยากด้วยนะมันเป็นเส้นตรง ระยะการยิงก็ค่อนข้างจะแคบนะครับนี่แบบนี้นะฮะ อีกทีหนึ่งตาย เนี่ย critical แรงมากครับผมตัวนี้นะ ถ้าเราจะเน้นเป็น SP ATK แล้วก็เน้นบวก critical ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ ติด cri มาเนี่ยร้องครับผมมันจะแรงกว่าตัวอื่นนะ มาหายตัวไปแล้วครับ เฮ้ยด้านบนมันเอาเอลิคิไปแล้ว มา บึ้ม เฮ้ยใครมาตรงนี้ นี่โหเกาะหนาว่ะเกาะหนา โอ้ไม่ทันหายตัว ยิงไปก่อนครับ เอาเลเวล หายตัวก่อนโอเค หายตัวการใช้ sniper ให้ดีนะครับเราต้องชาร์จไปในฝั่งอื่นก่อนอย่าให้ศัตรูเห็นเลเซอร์ของเรานะ ไม่มีใครมาตรงนี้เลยว่ะ เนี่ยสมมุติศัตรูอยู่ฝั่งขวาเราก็ชาร์จไปแบบนี้แล้วก็หมุนกลับมานะครับถ้าเกิดว่าเราชาร์จไปแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นคนเขาจะเห็นเลเซอร์ของเราเลยนะ อุ้ยยิงพลาดด้วย ปิ้วหู 3,000 กว่าดูดิ เล็งยากนิดนึงแต่ว่าเล่นค่อนข้างสนุกนะครับต้องอาศัย ทักษะความชำนาญด้วยนะครับผมสำหรับสายนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Unite เราก็จะได้ อัตราการ critical มารัวๆแบบนี้นะครับยิงติด cri รัวๆดูดิ damage ก็แรงด้วยนะครับผม นี่ แล้วก็ไอจุด cri หลังจากเราใช้ Unite ไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นรัวๆด้วยนะครับผมค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องอาศัยการพรางตัวนั่นเองนะฮะ sniper เนี่ยเราสามารถยิง ทะลุพวกมอนป่าพวกนี้ได้นะครับแต่ไม่สามารถทะลุพวก ไอโปเกมอนฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีตัวไหนขวางอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นการบล็อกนะมันจะยิงโดนแค่ศัตรูตัวแรกตัวเดียวเท่านั้นนะฮะแต่มอนป่าพวกนี้สามารถยิงทะลุได้ตลอดครับ แอบก่อน หายตัวแล้วพวก ไปไหนไปไหนยิงก่อน ไม่พ้นโอ้โดนครับผมยังโดน เมื่อกี้เหมือนติด delay นิดนึงนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับ แอบก่อน ปิ้ว เดี๋ยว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  เฮ้ยไม่ทันแล้วอ่ะมันเอากันแล้วอ่ะ แอบก่อนครับแอบ ยิงไปก่อนหนึ่งดอก ยิงไปก่อนอีกดอกนึง โอ้โหกาดิโวมันได้ ผมมองไม่เห็นน่ะ โอ้เกมนี้น่าจะแพ้ครับ มันได้อันนี้อ่ะเลโกซ่านะฮะ ถอยมาถอยมา โอ้ยยิงไม่โดนอีกนี่ มันต้องชาร์จให้แบบ ยังไงอ่ะ ชาร์จในเส้นมันใกล้ๆศูนย์กลางด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะยิงไม่โดนอ่ะกระสุนมันจะเบี้ยวนะฮะ อัดอยู่ไหนไปแล้วพวกติดคิวรัวติดคิวรัว หนียิงกระรอกไปดูดิ damage โคตรแรง เอากระสุนคริ ไปอีกดอกโอ้โหไม่โดน นี่เฮ้ยเราชนะเปล่าวะน่าจะชนะนะฮะ เหมือนฝั่งเขาดังไม่ได้ด้วยนะครับผมโอเค ก็เป็นบอทก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผมจะเล่นง่ายหน่อยนะถ้าเกิดว่าเป็นคนเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่ครับเราน่าจะแพ้นะฮะ เฮ้ยฝั่งเรายังไปดังได้อยู่วะโอเค ยิงไปดิ นี่ครับปืนฉมวกก็จะเหมาะกับการยิงแล้วก็หนีแบบนี้มากกว่านะฮะ ยิงแล้วก็หนีไปซุ่มแล้วก็ค่อยยิง snipe ใส่แบบนี้เนี่ยชาร์จแล้วก็ค่อยยิงนะครับ เนี่ยหนีมาแล้วฮะ ชาร์จไปแล้วก็ค่อยยิง ปึ้งไม่โดนนะฮะ <laughs> อย่างที่บอกไว้ครับระยะมันค่อนข้างยากด้วยนะครับโอ้โหยิงกบนั่นโดนร่างแยกมันหรือว่าอะไรวะเลือดเกือบหมดอะโอเคก็ชนะไปสวยงามครับผมโอ้ยไม่ได้ MVP ด้วยนะ kill ไป20ตัว assist ไป3นะครับ damage ก็ทำไป 85,000 นะฮะโอเคสายนี้ก็เล่นประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็จบกันไปเรียบร้อยสำหรับการเล่น Inteleon หรือว่า Inteleon ในสาย sniper นั่นเองนะครับซูมแล้วก็ยิงแบบนี้นะ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงแต่ว่าต้องอาศัยทักษะความชำนาญในการเล่นนิดนึงนะครับเพราะว่าการเล็ง sniper เนี่ยศัตรูมีโอกาสที่จะเห็นเลเซอร์ของเราได้แล้วก็ระยะการยิงมันไกลก็จริงแต่ว่าระยะด้านข้างเนี่ยมันจะแคบนะครับผมก็ยิงยากนิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่าเราชาร์จไม่นานเป้ามันเนี่ยจะบานออกนะครับกระสุนก็มีโอกาสเฉไปซ้ายไปขวาได้นะครับผมมันก็จะเล็งไม่ตรงกับที่เราต้องการนั่นเองต้องชาร์จระดับหนึ่งมันถึงจะยิงตรงนะครับก็เช่นเคยครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ คัด